ปัญหาชายแดนเราไทยกับกัมพูชา ปรับครม.ไปก็ดูเหมือนไม่มีอะไรจะได้ช่วยอะไรเลย
ไม่ได้พูดถึงด้วยซ้ำว่าจะปรับครม.อย่างไรเพื่อที่จะช่วยประเด็นนี้
ปัญหา ใช่รัฐบาลอื่นๆที่ไม่ใช่รัฐบาลตระกูลชินวัตรเนี่ย เขมรเขาไม่เคยจะมีปัญหากับไทยไม่เห็นเคยจะกล้าหาญชาญชัยมารบกับไทย ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก็สงบสุขกว่าในปัจจุบันนี้แต่พอรัฐบาลตระกูลชินวัตรขึ้นมาเนี่ยปัญหาชายแดนภาคใต้ก็หนักหนาขึ้นมากว่าเดิมอีก
ไหนๆจะปรับครม.เคยคิดอะไรในเรื่องพวกนี้บ้างไหม และคุณพูดถึงชายแดนก็เลยไปนึกถึงด้วยว่า เรามีปัญหาเรื่องการต้มตุ๋น call center สแกมเมอร์ค้ามนุษย์ชายแดนเต็มไปหมดเลย
ครับ ใช่ ซึ่งมาจากทางกัมพูชาทางเขมรทั้งนั้น
ทั้งเขมรทั้งพม่าและเขมรหนักมาก
ครับ
เราก็ไม่เคยคิดว่าปัญหาของบ้านเมืองอย่างนี้จะแก้ไขอย่างไรแต่เราจะปรับครม.โดยการมาต่อรองกันจะให้กี่กระทรวง
คือเขาบริหารประเทศเขา จะปรับครม.โดยที่ไม่ได้เอาประเทศไทยมาเป็นศูนย์กลางว่าประเทศไทยต้องเป็นหลักทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของประเทศไทย